สวัสดีครับน้องต่อสวัสดีครับครับผมเนาะมากลางค่ำกลางคืนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สวัสดีครับ
ฝันว่าจังไดครับน้องต่อเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
อ่า มันก็เป็นความฝันของผมนะครับ แบบว่าก็ บ่ได้อยากให้เชื่อหลายนะครับ เป็นความฝันของผม ผมฝันว่า
ครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
มื้อ ครับ ผมฝันว่ามื้อนั้นน่ะ ผมก็นอนอยู่บ้านของผม ปกติก็ฝันว่าได้ไปเมืองคล้ายๆว่าเมืองลับแลนะครับ
ครับผม
เป็นเมืองเมืองลับแลก็ได้ความฝันนะครับ มันเป็นเหมือนเมืองผีนะครับ แบบเหมือนเพิ่นจะเอาไปอยู่นำนะครับ
อืม โอ้ครับผม
ก็เลยอยากมาเล่าให้ท่านผู้ชมผู้ฟังรับฟังนำกันนะครับ
ครับผมก่อนสิเล่าอ่างวดว่างหันเนาะผิดพลาดเนาะครับเนาะ
ครับ
มีแต่มี เอฟ ซี เพิ่นแปลแม่นเด้น้องต่อ
ครับเขาเขาผมก็บอกอยู่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังถึงตัดพ้อผมก็บอกอยู่ว่าเป็นศูนย์แต่ผมก็บ่จักว่ามันเป็นศูนย์หยังผมก็บอกไปอยู่ว่าเออให้แปลกันเอาเองว่าเป็นศูนย์
ถูกตัดคอเด้เนาะ อื ม ตัดหัวตัดคอเพิ่นก็แปลเป็น
ครับ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะ
อันนี้ผมบ่บ่จักก็ว่าให้แปลเอาเองผมก็บ่มักเลขบ่ได้ก็ผมก็แปลบ่เป็นนะครับนะแต่ว่าไอ้
ครับผม
ชุดนี้ผมก็ฝันแบบว่าได้ไปเมือง คล้ายๆว่าเมืองผีนะครับ
ไปเมืองผีเนาะครับเนาะอันแต่น้องต่อนี่เข้ามาสามงวดเนาะว่าหันเนาะ
แม่น ครับ
แต่พลาดไปงวดเดียวว่าหันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาครับผมแต่มี เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีลาภครับ มาให้ติดตามน้องต่ออีกครั้งหนึ่งเอาไปเมืองผีเป็นแนวไหนเนาะ
ครับก็ ก็ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ที่มีโชคมีลาภก็ขอให้สมโชคนะครับ แต่ว่าผมก็ฝันว่ามื้อนั้นผมนอน นอนอยู่บ้านก็ เหมือนแบบว่าเราก็หลับปกติ แต่ว่าเหมือน
ครับผม
เหมือนคล้ายๆว่ายมยมบาลหรือหรือไผเนี่ยมาดึงเราไปนะครับ ไปในเมืองแบบว่ามันบ่เป็นตาอยู่แล้วมันเป็นเมืองร้างๆแบบรกๆแบบเราแนมหาแบบหมู่พี่น้องหรือหยังสักอย่างนี่
หัว
บ่เจอไผสักอย่างนะครับ แบบเป็นแบบเป็นตาย้านในความฝันกูคือเป็นตาย้านแรงแบบ
อืม อืมครับ
เขาก็สิพยายามเหมือนแบบว่าเอาเราไปแบบ แต่ว่าชีวิตจริงเราน่ะคือแบบหายใจบ่ออกแน่นหน้าอกแรงแบบ เราก็อยู่ในวงเวียนแบบวัฏจักรแบบเขาก็ไล่เราจั่งซี้นะพยพยายามดึงเราลงไปนะครับ
อืม โอ้ครับผม
แม่นผมก็แบบโอ้ยในความฝันนั่นคือแบบเหมือนแบบว่าเราตายทั้งเป็นเลยแบบโอ้ยอยู่ในตั้งแต่ แต่ความไอ้เหมือนในความคิดเราหรอกใน ในชีวิตจริงเราน่ะคือว่าตั้งแต่หกทุ่มเนาะฮอดเช้าอยู่จั่งซั้นล่ะแบบผมก็ร้อง
โอ้ ครับ
ร้องแบบร้องแบบออกมาแบบสุดเสียงก็บ่มีเสียงอะนะครับ จนแบบว่า
อืมครับโอ้ย
โอ้ยคิดฮอดพ่อแม่ตระกูล
ตายๆๆคือสร้างวัด
บิดามารดาแน่เนาะก็ว่าเออผมก็บ่ทันอยากไปบ่ทันอยากตายบ่ทันอยากหยังเนาะก็
ครับ
มันก็เป็นวนๆเวียนๆจั่งซี้แบบเหมือนเพิ่นอยากให้เอาเอาไปนะครับ
อื
เอาไปอยู่นำแนวนี้นะครับผมก็
ม ครับ
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังแต่ว่าเหมือนวนๆเวียนๆกับแนวนี่แบบฝันแบบวนๆเวียนๆแนวนี้ตลอดนะครับ
อันเดี๋ยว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 น้องน้องต่อเคยตายแล้วฟื้นยังนี่เคยยังครับ
อันนี้บ่เคยครับ แต่ว่าอยู่ในความฝันคือมีแต่แนวตายแนวหยังแนวแบบเพิ่นจะดึงไปตลอดนะครับ
โอ้ยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะอัน เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาก็หลายเนาะครับว่าอันน้องต่อถูก ถูกเขาฟันหัวตัดหัวออก
ครับ
อยากให้น้องต่อไปทำบุญให้น้องต่อไปทำบุญแหน่เด้อครับเด้อ
ก็แต่ว่าผมก็บ่ได้เคยเข้าวัดมาประมาณเจ็ดแปดปีแล้วครับ
โอ้ยนั่นล่ะนั่นล่ะน้องต่อ
แล้วบัดนี้ก็บ่รู้ว่ามันมันจะฝันแบบนี้ อีกโดนปานใดแต่ว่าผมก็ฝันวนๆเวียนๆแต่ว่าอั่นอยู่ในเมืองผีนั่นผมก็คิดฮอดพระบิดามารดา
พ่อแม่เนาะอือ
ยาย พ่อแม่ครับ เพิ่นก็มาเอาผมคืน
ไผไผมาเอาขึ้นครับ
ว่า ยายครับ เป็นยาย
เป็นยาย
แม่นเป็นยายบ่ดึงขึ้นแบบว่าดึงในความฝันนำบ่ดึงขึ้นว่า เออ ยายก็ในความฝันคือคิดว่าเออผมบ่อยาก ยังบ่ทันอยากไป ยังยังบ่ทันมี ยังบ่ทันสร้างหยังให้พ่อให้แม่บ่ทันอยากไป ในความฝันของผมนะครับ
ครับ
ก็มียายดึงขึ้นมาบอกว่า ยายจะซอยมึงแต่ว่ามึงก็อย่าลืมไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้ยายเด้อก็ประมาณนี้นะครับแบบว่าเฮาก็จะมีห่วงอยู่เนาะครับ เพิ่นก็จักแนวใดล่ะแต่ว่า
อืม
ก็คือฮอดยายแต่ยายเพิ่นมาซอยก็อย่าลืมเพิ่นก็บอกว่าเอออย่าลืมเฮามาทำบวกทำบุญให้เพิ่นผมก็เลยว่าครับคันเบิดปีชงนี่เป็นปีนี้เป็นปีชงของผมนะครับแบบว่า
ปีชงบ่ครับน้องต่อ
แม่นครับ เป็นปีชงครับ
อายุเท่าไรครับ
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดครับ
อืมยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดเนาะอืมครับผม
ครับ แบบเป็นเป็นปีชงมาตลอดแบบเฮ็ดหยังกะมีแต่ผิดพลาดบ่ผิดพลาดกะมีเรื่องซวยถึงจะอยู่ซื่อๆก็มีซวยมาตลอดนะครับ
อืมครับผม
แบบ ก็เกิดอยากให้แบบว่าให้ผ่านปีนี้ไปได้ แต่ว่ายายผมน่ะก็เพิ่นก็บอกว่าเออบ่อยากให้ไปไวก็ให้มาซอย ก็ผมบ่รู้ว่าอายุยายผมเท่าไหร่จังไงก็บ่จัก แต่ว่าตอนที่ว่ายายผมเสียยายผมบอกว่าเอออย่าลืมทำบุญให้ยายเด้อยายก็คิดฮอดเพิ่นก็ว่าสิยายก็ซอยได้ส่ำนี้แต่ว่าในความฝันของผมนะครับ
โอ้ยายเสียแล้วบ่ครับนี่
อันเสียได้ประมาณห้าปีแล้วครับ
โอ้เสียห้าปี
ครับ
ยายอายุจักปีเนาะครับ
เอ่อผมจำคร่าวๆยายผมตอนนั้นก็ประมาณแปดสี่ถึงแปดหกนั่นแหละครับ ผมจำอายุเพิ่นบ่ได้
แปดสิบสี่ถึงแปดสี่แปดห้าแปดหก
แม่นครับ ประมาณนี้แหละครับพอผมก็บ่ได้จำวันเกิดยายปานนั้นนะครับ
อืมครับผม
แต่ว่ายายเพิ่นก็มาฝันเพิ่นมาซอยแล้วเพิ่นก็ว่าเอออย่าลืมทำบุญมาให้ยายนะเด้อเพิ่นก็ว่าจังซี่นะครับ
ครับ บัดนี้ตอนช่วงยายตายนี่อายุจักปีครับ
น่าจะเข้าประมาณแปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าปีเนาะ
แม่นครับ
โอ
ประมาณแปดสิบห้าปีครับเพราะตอนตอนผมบวชนั้น
้ครับ
ประมาณนี้แหละครับเพราะผมก็บ่ค่อยได้จำอายุยายนะครับเพราะผมไปเฮ็ดงานต่าง
อืม
จังหวัดก็ลงมายายก็เสีย ยายก็เสียผมก็มาบวชนะครับ
อืม โอ้แล้วก็อายุยังน้อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมก็อายุยังน้อย
ครับผมครับผม แต่ฝันที่ฝันเกี่ยวเกี่ยวกับยาย
แต่ แม่นครับเกี่ยวกับยายครับ
คันถ้าน้องต่อสิซื้อเลขสิซื้อตัวใดล่ะบาดนี้กะว่า
เออผมก็บ่ได้อยากว่าเป็นแนวทางของท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าผมฝันถึงยายผมประมาณ แปดสิบสี่ถึงแปดสิบหกประมาณนี้นะครับ
แปดสี่แปดห้าแปดหกเนาะ
ครับแต่ว่าท่าน
อืม
บัตรประชาชนยายที่ผมบ่ฮู้แต่ว่าท่านผมฮู้เดี๋ยวผมจะเอามา ฝากท่านผู้ชมให้เบิ่งนะครับ
ฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะโอ้ยงวดสำคัญนั่นฝันถูกว่าถูกฟันคอตัดหัว
ครับ วัดพ่อแม่นครับ
อยากให้น้องต่อนี่ไปทำบุญในเด้อน้องต่อเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ บอกมาเป็นห่วงโอ้ยครับ
ครับอ๋อขอบคุณหลายครับ
เอฟซีบ่าวแอมโอ้ครับผมสา
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้องต่อค่ะท่านผู้ชม อายุยายก็อายุแปดสิบสี่แปดสิบห้าแปดสิบหกปีค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องต่อเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะแต่อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมเลาะทงกันเลยค่ะ
เบาแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 
อ่า
อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ